Sourdough half ทำไมมันน่าอร่อยอะเอาอันนึงดีกว่า เจ็ดสิบห้า บาท เอาไว้ให้พี่กับแม่กินพรุ่งนี้แล้วกัน ลองซื้อพิคันย่าแบบนี้ดูเกือบ ห้า ขีด สามร้อยหกสิบสี่ บาท ตอนแรกจะเอาชิ้นเล็ก แต่พอคิดราคาดูแล้วรู้สึกว่าชิ้นใหญ่คุ้มกว่า น่าจะกินได้หลายครั้ง เอาไข่ดิบไหม แล้วก็เอาไว้เผื่อใส่ไข่ดิบบนสปาเกตตี้บนมาม่าอะไรเงี้ย เอส พี แอล หกฟอง ห้าสิบเก้า บาท จริงๆอ่ะมันมีป้ายเหลืองด้วยเหลือ สามสิบสอง แต่ว่ากลัวกินไม่ทัน แต่เอาเต้าหู้ไปกินอีกดีกว่า โมคิเหมือนเดิมดีไหม แฮมก็น่ากินนะหึหนูไม่ค่อยชอบเบคอนแล้วอ่ะ เนี่ย แปดสิบเก้า บาท smoked Paris ham เอาดีกว่า กินกับ sourdough แล้วก็ไข่ต้ม วุ่นวายจริงๆ คนพวกนี้ เพอร์ล่าสองแพ็คร้อยเจ็ดหก คนเขาไม่ค่อยใช้ฟองน้ำตาข่ายกันหรอก เรามาหลายทีก็ไม่มีสงสัยต้องไปสั่งเอานั่นแหละป่ะงั้นเราก็เอาแค่นี้แหละไปจ่ายตังค์อ๋อ อ๋อ ใบเสร็จหกร้อยบาท ครั้งหน้าเอามาลดได้เหรอต้องอุ้ย เว้ย ต้องไปดู เออ ดีจังอ๋ออันนี้ไข่ยังไงคะ
มีหกสิบร้อยหนึ่งสองร้อยครับ
บอกว่ามันไม่เปรี้ยว เป็นค็อกเทลอีสานทำจากไก่กับข้าวหอมมะลิมั้ง กินได้เหรอควันขนาดนี้
ขึ้นเลย
อร่อยนะ ก็เหมือนไส้กรอกนี่แหละ แต่ข้างในมันมีข้าว ไปกลับบ้าน บ๊ายบาย